ผมลองเมม GSM ที่สั่งซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เสียบวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเสียบเมม GSM เข้าไปเลยที่ช่องเซฟนะครับ ไม่ต้องใส่แผ่นนะครับ ถ้าใส่แผ่นเดี๋ยวมันเกิดไปอ่านแผ่นขึ้นมา มันจะไม่เข้าโปรแกรมนะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันมีวิธีสองวิธีคือปิดฝากับเปิดฝานะครับ ใช้วิธีเปิดฝาก่อนนะครับ ไอ้ปิดฝาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง ถ้าเกมไหนเล่นไม่ได้ก็ให้ลองเปิดฝาก่อน แล้วค่อยเปิดเครื่องนะครับ เมื่อเข้าหน้าจอนี้แล้วนะครับ เมนูเป็นภาษาต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นไม่ใช่ภาษาอังกฤษต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไม่เป็นแจ้งทางผมนะครับ เดี๋ยวผมสอนให้นะครับ เมื่ออยู่หน้านี้แล้วให้กดปุ่มกากบาทได้เลยครับ เลือกที่เบราว์เซอร์นี่แหละครับ แล้วกดกากบาท ต้องเห็นรูปเมมนะครับ ถ้าไม่เห็นอย่างเงี้ยแสดงว่าเสียบไม่ดี อย่างของผมเครื่องมันเก่าแล้วครับ เพราะว่ามันใช้งานบ่อย ช่องสัมผัสมันไม่ดีมันเลยหลวมนะครับ ก็ถ้าเครื่องคุณเป็นเหมือนผมแบบนี้ก็ขยับออกมาหน่อยนึงก็ได้ครับ เห็นไหมพอขยับออกมาหน่อยนึงก็จะโชว์รูปเมมก็แสดงว่าเสียบสัมผัสกันละ อ่าก็ให้โชว์รูปเมมแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้กดปุ่มกากบาทเข้าไปดูไฟล์ข้างในครับ อ่า ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับ ไฟล์ในนี้ห้ามลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งเมื่อไหร่บูตไม่เข้าต้องทำใหม่หมดนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วไม่จำเป็นต้องดูไฟล์โชว์ให้หมด เพราะถ้าเกิดคุณเล่นเกมแล้วเซฟไปมันก็จะมีพื้นที่เยอะๆ มีไฟล์เซฟเยอะๆ เสียเวลานั่งดูครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเข้าหน้านี้ปุ๊บแล้วโชว์ไฟล์ปุ๊บกดปุ่มวงกลมถอยกลับได้เลยครับ กดไปเรื่อยๆจนกว่าจอดำครับ แล้วรอครับมันจะเข้าโปรแกรม เมื่อเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ เพราะผมตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นอกเสียจากว่าคุณอยากจะตั้งเองก็ตามคำสั่งปุ่มเลยครับ วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม X กากบาทสี่เหลี่ยมสตาร์ทก็เอาตีดูตามนี้นะครับ แต่อันนี้ผมตั้งไว้ให้แล้ว แล้วเซฟบันทึกไว้ให้แล้ว นั้นถ้าคุณตั้งค่าใหม่หรือเซฟใหม่มันก็จะค่าที่ผมตั้งอาจจะหายนะครับ ต้องไปตั้งใหม่ งั้น ไม่ต้องตั้ง เพราะผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ให้แล้ว เปิดฝาได้เลยครับ แล้วใส่แผ่นครับ อันนี้คือแผ่นเอามาลองนะครับ ไม่ได้ให้ไปนะครับ มามา test ให้ดู เพราะอันนี้คือแผ่นปั๊มนะครับ ใส่แผ่นได้เลยครับ แล้วก็ปิดฝาครับ แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยครับ กดปุ่มสตาร์ทปุ่มเดียวครับ ถ้าเผลอไปกดปุ่มอื่นแล้ว มาตั้งค่ากลับคืนไม่เป็นก็ให้ปิดเปิดเครื่องใหม่เลยครับ อ่านะครับ อันนี้คือเข้าเกมแล้วนะครับ ภาพมันจะ ตัวหนังสือถ้าสังเกตตัวหนังสือมันจะคมกว่าเดิมนะครับ แต่มันคงไม่ละเอียดเท่า หนึ่งพันแปดสิบ จริงๆ เหมือนพวกเกม high-def พวก พี สาม พวกนั้นหรือหนังนะครับ เพราะว่า พี ทู มันทำไม่ได้ อันนี้คือโปรแกรมมันช่วยทำให้เด่นชัด ก็คือให้ดีจากของเดิมขึ้นมาเท่านั้นเองครับ แต่ไม่ได้ทำหมายถึงว่าเขาจะต้องดีเลิศไปเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่านั้นผมลองอีกวิธีหนึ่งก็คือเหมือนกันนี่แหละครับ แต่เปิดฝาไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือจะปิดฝาก็ได้ อ่า ผมยกตัวอย่างผมปิดเปิดฝาไว้นะ แต่คราวนี้ผมจะมาลองเป็นแผ่นแผ่น write นะ อันนี้คือแผ่นปั๊มเล่นได้นะ ผมลองแผ่น write ให้ดู อ่านี่ครับ เหมือนเดิมนะครับ กดกากบาทเข้าไปที่เบราว์เซอร์ได้เลยครับ เห็นรูปเมมแล้วนะครับ ไม่เห็นต้องขยับให้เห็นนะครับ แล้วกดกากบาท พอโชว์ไฟล์กดวงกลมออกได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้หมดครับ วงกลมไปเรื่อยจอดำแล้วหยุดกดครับ อันนี้แผ่นของคุณนะครับ Tekken ห้า ตัวละครครบ เดี๋ยวผมจะใช้แผ่นนี้ลองให้ดูเลย ซึ่งมันเป็นแผ่น write ไงครับ อ่า ให้ดูว่าตัวโปรแกรมสามารถรองรับได้ทั้งแผ่นปั๊มแผ่น write นะ เหมือนเดิมครับ ใส่ฝา อ่า ใส่แผ่นได้เลยครับ เพราะฝาผมเปิดอยู่แล้ว ปิดฝาครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ แล้วรอครับ ครับ เข้าโปรแกรมเข้าเกมแล้วนะครับ สังเกตภาพจะเป็นแบบ wide screen สิบหกต่อเก้า นะครับ เพราะว่าตัว หนึ่งพันแปดสิบ ภาพก็ต้องเป็น wide screen ครับ มันจะยืดนะครับ ซึ่งตัว Tekken เนี่ย จอมันเลยไม่เต็ม บางเกมก็เต็มจอ บางเกมก็ไม่เต็มจอนะครับ มันแล้วแต่เกมนะครับ ไอ้ตรงนี้เราคงปรับไม่ได้นะครับ ถ้าจะปรับได้ก็ต้องตูหน้าโปรแกรม ลองไปหาคำสั่งดูครับ ซึ่งผมไม่เคยปรับนะนะครับ จากที่ตอนแรกไม่เต็มเริ่มเต็มครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นจอจอยาว wide screen นะครับ ดังนั้นโอเคนะครับ ตัว เมม GSM ไม่มีปัญหานะครับ